สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์ นายแพทย์ธนาคมสุขเจริญจาก Dr. Story ครับ วันนี้จะมาพูดถึงอาการของผู้มีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้นะครับมีอาการดังต่อไปนี้ 1. มีความต้องการทางเพศลดลง 2. มีปัญหาเรื่องการแข็งตัว 3. เหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย 4. มวลกล้ามเนื้อลดลง หรือ 5. ภาวะหงุดหงิดง่ายอารมณ์ขึ้นลงไม่ปกติ คุณอาจจะมีภาวะวัยทอง และอาจจะจำเป็นต้องได้รับฮอร์โมนเพศชายทดแทนนะครับ อาการเหล่านี้อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ใช่จากภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจนะครับ ควรเข้ามาตรวจเพื่อให้ได้สาเหตุที่แท้จริง ว่าเกิดจากปัญหาใดกันแน่นะครับ จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องครับ การให้ฮอร์โมนทดแทนนะครับ อาจจะช่วยแก้ปัญหาวัยทอง หรือปัญหาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศของท่านได้นะครับ จะช่วยให้ท่านมีมวลกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น มีอารมณ์ที่นิ่งขึ้น มีสมรรถภาพทางเพศสูงขึ้น และมีความต้องการทางเพศดีขึ้นครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ และฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ